รวม 5 คำถามที่ลูกค้าถามกันเยอะมาก 1. มีผ่อนไปใช้ไปไหม มีค่ะที่ ufriend เราเรียกว่าออมดาวนะคะ ออมเริ่มต้นแค่ 100 บาท ไม่จำเป็นต้องออมทุกวันนะคะ โหลดแอปมาก็เริ่มออมได้เลย ออมถึงยอดวางดาวเมื่อไหร่ก็รับเครื่องไปใช้เลยนะคะ 2. ติดบูโรผ่อนได้ไหม ผ่อนที่ ufriend เราไม่เช็คเครดิตนะคะ ดังนั้นคนที่ติดบูโรหรือว่าเครดิตไม่ดีสามารถผ่อนได้เลยค่ะ 3. มีหน้าร้านไหม เรามีหน้าร้านถึง 17 สาขาทั่วไทยเลยนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการสาขาใกล้บ้านได้เลย 4. ผ่อนรุ่นไหนได้บ้าง ผ่อนได้ตั้งแต่รุ่น iPhone 11 ขึ้นไปเลยนะคะ สนใจอยากจะผ่อนรุ่นไหนก็ทักแชทจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลย ตรงนี้ 5. ไม่ได้ทำงานประจำผ่อนได้ไหม ต้องบอกก่อนว่าที่ ufriend นะคะไม่มีสลิปเงินเดือนก็ผ่อนได้ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพประจำหรือไม่ประจำก็ผ่อนได้เลยค่ะ ใครที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ